那充满微笑和美好的地方，肆意的生长。关于你的幻想，冬日的暖阳，向你洁白牙齿。
เอกแคลง มะเขือม่วงค่ะ นุ่ม แล้วถึงเครื่องมาก อร่อยมากเลย กะหล่ำปีเนี่ยไม่ใช่ <laughs> ดอกกะหล่ำ หอมมาก หอมเครื่องเทศที่เขาใส่ไปอะค่ะ มันฝรั่ง กรอบมาก อร่อยอะ ไอผงที่เขาโรยเนี่ย อร่อยมาก อร่อยจริงๆ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวลองชิมก่อน แข็งอะ เหมือนแป้งเลย เต้าหู้ค่ะ โคฟู มันกรอบ แล้วก็หอมกลิ่นเตาถ่านอะ แล้วผงที่โรยอะ คือเลิศมากอะ อร่อย ต่อไปนะคะ จินจนปู เห็ดเข็มทองค่ะ นี่ อร่อยมาก คิดถึงสมัยเรียนมหาลัยเลย กินบ่อยมาก จิ๋วช่ายนะคะ หรือกุ้ยช่ายอ่ะ เจ้มจนมาก อันนี้เป็นเนื้อไก่นะคะ จิโร่ ขออนุญาต โอ้อร่อยมาก ว้าว ไก่อร่อยมาก อันนี้ก็เป็นแผ่น อันนี้ก็คือเนื้อไก่แผ่นนะคะ เนื้อไก่ อันนี้จะเป็นไก่เหมือนกันแต่ว่าเป็นส่วนที่มีกระดูกนะคะ หนังคือ ฟินมาก อร่อย อันนี้จำไม่ได้นะคะว่าเรียกว่าอะไร เดี๋ยวลองชิมก่อน
那充满微笑
โทฟู
和美好的地方，
เป็นเต้าหู้ปลา
关于你的幻想，
หยูโทฟูนะคะ
暖阳，
แล้วก็พริก
洁白呀，是你呀，一整
ว้าว
在等
ว้าว
一个打扰。
太好吃了อร่อยทุกอย่าง คิดถึงมากแบบนี้อร่อยมาก ไปค่ะเห็ด พอ พอ อร่อยทุกอย่าง อร่อยมาก